สวัสดีทุกคน,นกบ,บัวบีชาแนลตอนนี้คลิปนี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวอนะบัวบีแต่มาเมาส์ลองไปฟังตอนนี้ไปจะข้าดาวแล้วกาบวันนี้เดินหน้ามันก็เข้าดาวตอนนี้บัวบีก็ยางมีแฟนโุดมาหล,ล, <c ười> นะลายปีแล้วกาบบัวบีก็ยังมีแฟนเนาะคือแบบบัวบีก็โุดมาหลายปีแล้วแหละโุดมัน e ีเข้า2ปีครับเข้า3ปีแล้วสูตรมันก็ปล่อยไว้ก็มากนะจี๊ดดิสินะเออ่่วจีบก็แบบ่วมจังซี่นะบ่มีก็เลยโมโหเลยโทรศัพท์นี่ก็แบบเงียบๆนะตนี้บ่มีก็อยากมีแฟนแต่ว่าตอนนี้บ่ีก็อยากมีแฟนอยู่แ่บม เป็นผู้ชายแต่ว่ามาคุยชายคือว่า,า,ะวววบบาอะไรแน่ว่าพี่ก็อยากมีแฟนอยู่แฮ้ยครับผมเออก็เจ้ากับะโบมาทุกคนเออแต่ว่าแต่ว่าก็เจ้าบระโโบมาสินะเอออันแี้เนเจ้าบระโโบมาสินะเนาะ วันี่ก็แบบว่าผมเห็นว่ามอยากมีแฟนวันี่ก็อยากมีแฟนอยู่แต่ว่าผมเห็นมันผมเห็นจีบแต่ว่าผมเห็นมักอากาศผมเห็นจีบวันี่ก็เลยโมโหขึ้นเลยยากมีแฟนเลยมีจีบวันนี้เขาได้ไปจีห์แล้วคนอื่นกินเบียร์กับแฟนเชินเฮากินเบียร์กับเงาเงาเงาแฟนกับวมนี ็เลยใส่นั้นท่าก็เลยอยากมีแฟนก็เลยมองอยากมีแฟนแต่วแฟนบอมีแฟนบอบนักเกตเตอรบคนเออแฟนบอบินนักเกตเจ้าอยากมีแต่บอมีนนักกตเให้ตดอนคนอื่นแล้วมีเบิร์แล้วแฟนเรก็ค่อยคนเดียวว่มีแฟนยูก็ยุ่งเหงาไเลยยก็ยุเหงาอีแฟนก็บอมีอีกโอ้ย ยินตืมหวาสวนี้กับวงโควิดค่อยเลยแบบวงาวเลยนะเปนกับบุมีแบบเฮ็ดจังไดกับบ่บ่ฮู้เฮ็ดเลยนะอ้แฟนกับบมีิเออเฮ็ดจังไดกับบ่ฮู้เฮ็ดเลยบบแฟนบอ่งคนอีโหลดอ่าโหลดแอปโหลดแอปบู

แฟนกับบมีนกะตายทุกคนโอ้ยมีปุ๊บเลยวันนี้เห็นมันมุสดแฟนกับับมีทุกคนเออคิดบ้งไหมเปิดปุ๊กก็เลือนนเป็ดปุ๊บเลย้วเดี๋ยววันบมีก็่ามาคอยแล้วก็แมืงก็ีใจคอยเลยเลยงินสิทธิ์อ่ะคอย สิดใจคอยคอนสิเออเแล้วก็บุปบาคอยแล้วก็บุมสนใแบบอยาค่อยไปเป็น่ยนเีนแ่้บ่มบ่มีเลย ออ่จะบสิบ่ามีเลยแบบเค่อยในนั้นนี่เหมเลยเพราะไม่รู้ค่อยแบบอย่างนี้เนค่แบบอย่างนี้เ่นี่ไปแล้วคือว่านี่ยดินเดินเดองเมเท่หนึ่งเป็นจุดจาจ้าบอยางโมโหวเดี๋ยวค่อยค่อยโมโหเฮเลว่าเฮค่อยบอตัวิงเลยแต่ว่าค่อยแบบเบื่อแนอะยิ่อร์เฟซอินเอร์เฟซ ผมเจอกับย <c oughs> ู e ่วไม่เสร็จยนงคนอื่นนะนแะจะทำทิ้เจอนะหลายคนช่อยควยบุงเลยกับถ้าไปยเซกับบีนะวีจะปักบุญเฟนบุกให้วีจะปักบุญเฟบุกบีให้ถ้าใดจะขอไปเซ็บบีโบีจะ ตวพี่เองมาพูดสไตล์พูดิมรี้แต่บ้ามยมเลยือมากับเงาเงาแฟนกับบุญโอ้ไมูกคนจีบเลนแฟนกับบุญเห็นนุ้งเงาอีกเลยพูดได้สบาอยางเลย เดือนนี้เดือนหน้ามัข้าวดาวกินเบียร์โดยคนชนื่นกินกาแฟส่วนค่อยกินกับเงาผมมีแฟนนะสนะนี่เจ๋งนะสนะแฟนพูมีนโมโบแม่น้องค่อยประหยัดมีค่อยเองก็อยากมีแฟนอยู่แต่ว่าผมมีภัยมาโอมีไผยมาจีบโบวีนวบอกโเว็นว่าค่อยป่ะหยากมีเดี๋ยวเขาจะบอกไอ้เจ้าฟังเด้อค่อยก็อยากมีอยู่แต่ว่า บบมีไผ่จีบล้วก็บมีไผ่มักสี่นะเออบรมีนองไ่ยากมีไ่ก็อยากมีอยู่แต่ว่าคนคนจีคนนองมาอีนะอสดกันได้ว่าสปีไปแล้วกบเดเขาตามปีแล้วคิด่าเซก็ยังบบมีจ้าเตั้งซื้อโทรศัพท์มบนี้มาใหม่มนสิสปเออบ่ง่ายๆสไดยบ่าให้อกง่ายๆกได เคมีแฟนคนอื่นจ้าเอคนนึ่เหรอยังมุ่มีเออมงเปล่งก่อนยมเ็นว่าค่อย่อยากมีแฟนค่อยอมียู่แต่ว่าผมมีภัยมามากผมมีภัยมาจี้อยู่ทีินะเออวันนี้อ่อยากมีค่อยอยาง

โทรคือการน,นี่อนใอยากไปกกยังไปลรวก็โทรแต่ว่าผมมีแฟนไปนํกเกิเต่าคนอื่นนี่มีแฟนเมื่อน,นกไปรก็โทรไปยินไปโนะไปเที่ยวส่วนตัวเองอยูอยู่เต็มเงินนี่แหละเ,นนเอออยู่ไปอ,อยู่เต็มเงินพอได้ไปใส่บูจ้าเพื่อคนแทนเมือนน้งแฟนแเืนคโอ้ยครเลอเบื่อชีวิตใครเลืเบื่ชวิตคอยค่อยอยากมีแฟนตัวนั้นนะ ีไผ่บักมาเลยมอไม่จีบคอยะเบือคอยเบื่อสิิดคอยน่ก็คือสิผิดคนดมือคอยระเบื่อเบือสิคอยระบ่อมีไผ่บักเลยมมีคนมายังมียันยังมีคนมาบักท่านคอยเนี่ยผมไม่เบว่จ้าเลย คนนึงยังบวมอู้ยเบื่อชีวิตตัวเองเมื่อไทนเมื่อกลับแต่ละเมื่อกลับที่ทำบวมเป็นเนี่างนี้เลยเบื่อเบื่อตอนนี้เลยเบื่ออย่างกับเบื่อนี่แหละทุกคนเบื่อทำบวมเปนเฟนนะบางคนยากมีอยู่บางคนไม่อยากแล้วข่าวบอกว่า เขาเขาปกีบเขาเขาจะทจังไงเราไ,ารไม่ทีนเลยเนอะเนอยเวลาเขาอยากาอยากาอยากอยุแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเขาอยากจได้สินแล้วเลยสั้นี่แหละเราเราเร่อเคยบอกมีแฟนมีเาคุณก็จะบอกอ่ะทุกคนทำคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกคร ป็นกำลังใจกับชมบียชานิ่งตอนนี้บอยชานิ่งคนละเรเกให้มันคิดไให้ปนัให้บอนอะไรเม้นมาดทางไตคาเมดูทูบหน่อนให้คลิปอ่าคิปไปร้องพูบอคิปกินนี่กินนี่บออย่างกันแล้วไตให้บอชาิิอะไรเนาะเม้นมาด้เลยเด้อใบชานิ่งแกง้องมวให้บอยชาน่งแงหมแมว เดี่ยก็ว่าไปเนาะเมนมาเลยเด้อนับคลิปนี้เนาะพยายามคิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกับใครเนาะเพื่อเป็นกลังใจกับบบี่ชาแนลนี่บี่ชาแนลขอลาไปก่อนมาผัดคิหน้าบ๊ายบาย